ข่าวดีเอสกันตพงศ์เริ่มรู้สึกตัวแล้วหลังรอคอยมานานครึ่งเดือน ล่าสุดข่าวดีมาแล้วเกี่ยวกับพระเอกดัง เอสกันตพงศ์บำรุงรัก รู้สึกตัวขยับแขนขยับขาได้ หลังรอคอยมานานกว่าครึ่งเดือน เรียกได้ว่ายังคงเป็นข่าวที่คนช่วยกันส่งใจอย่างต่อเนื่องหลังพระเอกดัง เอสกันตพงศ์บำรุงรัก วูบหมดสติกลางงานดีเบตเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม หกสิบหก จนตอนนี้ก็ยังไม่ได้สติ โดยมีครอบครัวภรรยาและลูกไปเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิด ท่ามกลางความเป็นห่วงของเพื่อนร่วมวงการบันเทิงและแฟนคลับอย่างมากมาย ซึ่งทางด้านคิตตี้ภรรยาเอสกันตพงศ์เผยภาพบีบหัวใจอุ้มลูกสาวน้องวาเลนติน่า เฝ้าคุณพ่อข้างเตียงไม่ห่างพร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า Always by your side ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นภาพที่หลายๆคนเห็นแล้วแทบกลั้นน้ำตาไม่ได้เลยทีเดียว ล่าสุดทางด้านวงในได้ออกมาเปิดเผยอาการล่าสุด เอสกันตพงศ์โดยได้บอกข่าวดีเอสกันตพงศ์ หลังรอคอยมานานกว่าครึ่งเดือนโดยได้อ้างว่าทราบมาจากโอปอยผู้จัดการส่วนตัวเอสกันตพงศ์ว่า เอสมีสติและฟื้นขึ้นมาแล้วสามารถขยับแขนขยับขาได้แล้วแต่ยังไม่สามารถสื่อสารได้ ทั้งนี้รอการยืนยันอีกครั้งจากคิตตี้คริสติน่าภรรยาเอสกันตพงศ์อีกครั้ง แต่เชื่อว่าข่าวนี้คงทำให้หลายๆคนยิ้มได้